เอาน้ำก่อน แซ่บจริงๆ ไม่อยากกินทำกินเองแล้ว ขอแต่คนอื่นไม่ทำ
ต้องพอละ ยุติ ถ้ามีไข่นี่เลิศแล้วนะ จริงๆ
ขโมยน้ำเขียวกิน
ถ้ามีไข่ต้มนี่เลิศเลยนะ
ฮะ
ไข่ต้ม
นี่อร่อยเลย ตำแตง ต้องกินกับไข่ต้ม
เนาะ ยังค่ะ
คิดถึงอีตัวเลย
ถ้ามีลูกก็คงน่าจะกินปลาร้าไม่ได้ปะ
อีตัวไม่ชอบกินตำแตง
ใช่ไหมพี่จุ๋ม
จ้า
ถ้ามีลูกก็คงกินปลาร้าไม่ได้ แต่ว่ากินส้มตำได้
กินแต่ได้แต่กินรสไม่จัด
ไม่แต่ปลาร้าไง ใช่ปะ ใช่ไหม
กินแบบกินรสจัดไม่ได้ ปลาร้าก็กินได้นิดเดียว
เพราะอะไรกินรสจัดไม่ได้
ก็มันจะทำให้เราแบบ
กรดไหลย้อนเหรอ
มันจะมีผลต่อลูกป่ะไม่รู้
จุ่มมโนเหมือนจุ่มเป็นเคยท้องอะจุ่มอย่าตั้งสติมั่วๆอย่าพูดไปเรื่อยไปเปื่อยเอาเรื่องจริง
ฮะ เอา เธอลองถามเอ้ยคนแม่ๆในนั้นน่ะ
กินได้เขาบอก
เอาเหรอ หมายถึงว่าเผ็ดนะ
ปลาร้ามันดองอะ
เผ็ดนะอาจจะกินไม่ได้เปล่า อาจจะทำให้ผลกับแบบเป็นกระเพาะโรคกระเพาะอย่างนี้มันจะมีผลต่อครรภ์
จริงจุ่มพูดเหมือนจุ่มเคยท้องอะ
คิดเอาไง <laughs>
เหนื่อย ไม่เหมือนไม่เหนื่อยนะแต่เหนื่อย แล้วพี่จุ๋มเนาะ
ใช่
เหมือนไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยนี่หว่า มันเดินเหนื่อยเดินอะ เขาบอกว่ากินเผ็ดลูกจะหัวล้าน
มันจะมีผลต่อเด็ก
ลูกหัวล้านเลยอะ
ใช่
มีเธอหัวล้านเพราะว่า
กินเผ็ดรสจัด
กินเผ็ดเหรอ
ใช่แม่เขากินรสจัดมาก
ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
ผมบาง
ตอนท้อง กินโค้กกินน้ำดม แบยา
เออ
ถ้าอยากให้น้องเขาบอกว่าผมจะให้ผมเยอะต้องกินแบบพวก แคลเซียมเยอะ กินนม เยอะๆ
ยังไม่ค่ะ ตับน้ำลายออกไม่ไหวเผ็ดจัด
จะพูดเหมือนคนท้องนะตอนเนี้ย
จริงๆยังนะ
<laughs>
น้องแก้มยัง
ฟื้นฟูร่างกายเยอะๆ
ฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงแก้ไข คำสอนของลี
แล้วน้องจะมา
ยายมันไม่ใช่ของหนูลูก
เจอเสียงหุ่มแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ <laughs> เชื่อยัง ถ้าไปจุ่มแล้วมันยอดยอดก็ยังไม่หยุด
อันนี้อะไรอ่ะพี่จุ๋ม
ไหน เป็นนั่นแหละค่ะเศษของนี่แหละกระเทียม
หนู ว่ากินทุเรียนผมดก ถามจริง หมายถึงให้ลูกกินลองกินทุเรียนแล้วนะ นี่มีทุเรียนด้วยนะ
กินงาดำ
แต่ไม่กิน พอละ
กินงาดำได้ปะ
มีอะไรให้กินอีกได้ดีนางอารามดี โปรตีนสูง
ข้างหลังอ่ะ
คิดไว้ก่อนยังไม่กิน
มีอะไรให้กินข้างหลังฮะ คุณอยากกินอะไรดี
ขนมอะ
ขนม
ไม่กินละ ไม่กินก็ได้
ผลไม้ เอาไหม มะม่วง มะม่วงเบามะม่วงอันเนี้ย
โหมีแต่แค่ของแบบ
มันจะแสบท้อง
พอละ
เอาผลไม้ไหม
อะไรเช่น
แตงโม
ไม่เอาละถ้างั้นอะ
คุณพี่สั่งมาแล้วก็ฝรั่ง
ไม่เอา
เอางุ่น
ไม่เอาเลยเลย
เหรอ อิ่มยัง
เขาบอกว่าจุ่มไม่ห้ามเลย
<laughs> ห้ามอะไรอ่ะ
ตอนท้องกินปลาทูฉลาดค่ะ
เอาอีกป่ะนี่
ปลาทูเด็ดเนาะ
เผ็ดมาก เอาจริงป่ะเดี๋ยวนี้พอกินส้มตำปุ๊บไม่ได้อยากตำเองนะให้คุณบุ๋ม จะว่าขี้เกียจไม่ขี้เกียจนะ เพราะเราจะไม่งั้นเราจะต้องยอมกินของไม่อร่อยนะ
ไม่ก็บอกว่า ยืนยันอีกเสียงว่าทุเรียนผมดกจริง
มันจะเป็นผลต่อคันนะสิมีอะไรไหม กินเยอะนะ
จุ่มยังไม่ท้องหนูอะตอนเนี้ย เพราะคนหนูยังไม่ได้ท้องนะเราคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเฉย
ถามไว้เป็นความรู้ไง
จุดเริ่มต้นมาแค่เรื่องว่าถ้าท้องกินปลาร้าได้ไหม
ไปยาวอ่ะ
ยาว เพราะขนาดเก็บไข่เขายังบอกว่า อย่ากิน ของแบบ กินของสุกๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
อย่าท้องอืดอย่าท้องผูกอะไรเงี้ย
หน่อย โอ้ยเผ็ดนะ
นี่ไง
เอาไว้ข้างนอกให้มันเปรี้ยวพรุ่งนี้ก็ยิ่งอร่อยเลย
หมายถึงขนมเหรอ
แหนม <laughs> น่าจะท้องเสียขนม ขนมแล้วก็ซื้อมาจากงานอร่อย
หมายว่าผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ทั้งสองปะ
ชอบเด็กผู้หญิง อยากแต่งตัวให้เด็กผู้หญิง อยากให้มันแบบว่า
ผู้ชายก็แต่งได้
พุงใหญ่ๆแล้วก็ใส่เสื้อรัดๆให้อ่ะ อยากให้แก้มใหญ่ๆแล้วก็แบบ ใส่เสื้อผ้ารัดๆแล้วตัดหน้าม้าเตอร์นี่คือเป๊กมากคิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีลูกจะจับตัดทรงแบบหน้าม้าเตอร์ เราก็อยากให้แบบใส่แพมเพิร์สตรงๆแล้วก็ใส่กางเกงรัดๆแล้วก็ใส่ถุงเท้ารัดคอแล้วก็ให้หิ้วกระเป๋าแล้วก็ให้มัดจุก
<laughs> ผู้ชายก็ใส่อ่ะ อืม
นี่มีภาพในหัวหมดเลยนะ ลูกโตมาลูกคงแบบทำอะไรกับฉัน ตลกแน่นอน รับรองว่าเปิ่น
อืม
นึกภาพออกปะ
ถ้ามีไข่ต้มนะคลุกกับน้ำตาลแตง อร่อยเลย
ทุกคนบอกว่าแบบโมเน่ ชอบมากคิดมาตั้งแต่ไหนเราแบบชอบเด็กแบบ หน้าตามันจะมี character ถ้าเราตัดหน้าม้าเต๋อให้เด็กอะนึกออกปะพี่จุ๋ม
อืม
เด็กมันจะมี character แล้วแบบ แก้มยุยๆใหญ่ๆอะน่ารัก มัดจุก แต่มีหน้าม้าอย่างเงี้ย ผู้ชายก็ตัด
ผู้ชายก็น่ารักถ้าตัด
หน้าม้าเต๋อ
ตัดทรงอันเนี้ยเจนุ้ยอ่ะ
เกลรู้ อัมบิเกลอะ น่ารักเนาะ เด็กว่าน่ารักมากเลยอะ
สลัดสลัดเนาะ
เกล ชอบอะ
อืม คนละลูก
ยูจินก็ชอบ
อุ้ยยังอร่อยอยู่นะ ยังอร่อยอยู่ยังกินอยู่เนี่ย
ชอบยูจิน จุ่มชอบลูกนี่ลูกพี่ไอซ์
ก็ ลูกพี่ไอ้
ชื่ออะไรนะ
น้อง
ลูกครึ่งอ่ะชื่ออะไรนะแม่
ไรด้าเหรอ อัน
เลอา
เดอา
ไลล่า ไลล่าใครเอ่ย
ขนาดชอบนะเนี่ย
นี่ขนาดชอบเขาพิมพ์มากันเต็มเลยเลอาจ้า ชอบเหมือนกัน เลอา
ดีอา ตลกดี
อะไร พูดว่าอะไรนะ
พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้
เขารู้จักภาษิตแบบของภาษาไทยหมดเลยนะ
พูดไทยไม่ได้
อืม
อะไร
เขาเป็นขนมถ้วย
อะไรนะ
ขนมถ้วย
พูดเหมือน robot เลยอ่ะ ใช่ปะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ตลกดีอารมณ์ดี
ข้าวเหนียวมะม่วง เขารู้จักภาษา
มีทีก็จะกล่าวความ
เขาช็อต feel อารมณ์เหมือนตลกแบบช็อต feel เดอาน่ะ
ชัดแม่เขาปะ
อืม ชอบแบบทำหน้าแบบ
พี่ผมเห็นน้องไหมคะ
ตลกนะ จังหวะโบบะนะ
อาบิเกลน่ารักจริง โมเน่น่ารัก
ลูกพี่ไอ้น่ะอาศัย
ใช่พี่นาตาลีประกาศมีลูกคนที่สองแล้วทุกคนประกาศมีลูกคนที่สองกันหมด มีลูกคนแรกมีลูกคนที่สองกันเต็มไปหมดเดมมี่ก็น่ารัก หน้าตาสวยสะสวย สวยเกิน
เขาบอกว่า
สวยเกินมนุษย์
แม่ก็พาไปล่าสุดไปอินเตอร์ดี้ ไปล่องเรือที่แม่น้ำอินเตอร์ดี้เขาว่า ชอบแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> ตลกอะ ชอบไหนชอบแม่น้ำชอบล่องเรือแต่อิตาลีไม่ดู ใส่หัวชอบเจ้าพระยา <laughs> ตลกอะ เอ็นดูอะ
ใช่ปะเนี่ย
เออ
โอ๊ย
ตลก เขาจะอารมณ์แบบช็อต
ใช่นี่ไงจดทะเบียนแล้วเดี๋ยวไปทำวิทยาศาสตร์นะ
feel หน่อยๆ อารมณ์ช็อต feel หน่อยๆ
แล้วหนูไปทำวิทยาศาสตร์นี่ไงหนูไปจดทะเบียนละจดทะเบียนเพื่อทำวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ
ลูกผมจะเหมือนใครด้วย เหมือนลูกพี่ไอซ์
<laughs> ทำไมอ่ะ จุ๋มรู้ได้ไง
ฮะ ก็เรามาแนวใน
สลวนแน่ รู้เลยลูกหนูอะถ้าหนูมีอะ
ตลกหน่อยๆ
ดูต้องเติบโตมาเจออะไรบ้างก็ไม่รู้
ไม่หรอก ถ้ามีพี่เลี้ยงปุ๊บมันก็จะเป็นระบบ ของพี่เลี้ยง
เป็นระบบของหนูเท่านั้น
เลี้ยงปล่อยเหรอ ตลก อยู่กับคนได้ไม่กลัวคน หมดแล้วคุณหมุมเอาของคุณหมุมหมดยัง น้ำเขียว
มันเกี่ยวอะไรหมดแล้ว
เอาปะ
ไม่เอาพอแล้ว
เดี๋ยวน้องเขาเจอคนเยอะๆเขาก็ไม่กลัว
ไม่น่าจะกลัว
ใช่ไหมแขก
ไม่น่าจะกลัวใครเลยด้วยซ้ำ
พี่เลี้ยงของคุณบุ๋มน่าจะเยอะเจอเยอะ
แล้วได้ยินพี่จุ๋มพูดเราอีก ต้องเดอะอะไรเดอะเดอะเหรอ
เลออย่างนี้เหรอ
แน่เลย
ไม่พี่ไม่ค่อยได้พูดภาษาบ้านตัวเอง
พี่จุ๋มไม่พูดเลย ยาย
ไม่ค่อยได้พูดภาษาตัวเอง
ยายพูดได้ไหม แกพูดได้ไหม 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 ดู แกพูดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้แกบอก
ไม่ได้
ไม่ได้พูดไม่ได้
<laughs> พูดไทยได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
เอ็นดู
ใช่ไหม
<laughs> ตั้งแต่คลิปนั้นพี่ก็ชอบเลย
ยังค่ะพี่จุ๋มอยู่แขวงอะไรเวยเอ้ยไม่ใช่ปักเซ
ปากเซ
ค่ะเราใต้ค่ะ
อยู่ปากเซ
เติบโตมาเจอบ้านชกใช่น่าจะเป็นหมี โตมาเป็นหมี
<laughs>
ยาย
น้องน่ารัก
เป็ดกินข้าวข้างบนนิดนึงไหมล่ะไม่ต้องกินเยอะ
ใช่ ตรงนี้เทไปหมาก็กินของเขา
จริง
เขาไปกินข้างบน
ไปละทุกคน
เป็นวันที่
หรอน่ารัก
15ผมก็รวมแบรนด์นี่ปะ
จริงถ้าหนูมีลูกเดี๋ยวหนูจะจับมานั่งขายของนี่ แหละ ขายกันแบบเบาๆ แบบเงียบๆ
เด็กน่ารักเยอะมากลูกพี่อันนี้ก็น่ารัก
จริง
ลูกพี่อะไรนะ เมอะไรนะ
ผมหนูยาวยังเนี่ย
ลูกพี่เมอะไรนะ
พี่จุ๋มผมตรงไหนตรงนี้เหรอ
จ๊ะ ใช่เริ่มยาวแล้ว
เอาที่มันหนาๆตรงที่มันหนาๆหนาอยู่ตรงไหนนี้ถึงไหม
กลางหลังแล้ว ตรงกลางเสื้อในนะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ นั่นแหละ แต่ยังนิดเดียวก็จะถึงต้องปล่อยข้างบนลงมา เห็นไหมยาวแล้ว พี่เมย์อะไรนะ
ตอน แรกมันสั้นไปแค่ไหนวะ เท่านี้เหรอ
อืม
เลยเหรอ
ประมาณนั้นเลย
ทุกคนหนูจะทำ
ทำสีเหรอ
สระดำเหรอ สระเลยไหมล่ะวันเนี้ย
ทำเทา
เลิกเทาก่อน
ต้องกัดผมอีกเนาะ
ขยี้ขยี้สีดำให้ตัวมันสบายใจ
เออ
ปลายผมเนี่ยเอาแค่ปลายเนี่ยไม่เน้นหัว
หรือจะเอานิ่นก็ได้นะถ้าไม่อยากดำเลย
ก็สระดำไง
สีโกโก้
ไม่เอา เนาะ
อืม
ได้ไหมทุกคน
ได้ ตัวมันจะได้ทำสีผม
เนี่ยตรงนี้มันแดงอ่ะดูดิ
ใช่เวลาออกกล้องกระโดดจากเพื่อนเลย
แดงมากทำไมแดงได้ขนาดนั้นน่ะ
สีผมดอก
สระเอาแล้วกัน ขี้เกียจนั่งร้านทำผม เดี๋ยวขึ้นไปวันนี้มีเวลาสระเลย ทุกคนพิมพ์ว่าไม่เทานะเทาไม่เคยเข้ากับหน้าหนูเลยหนูเคยทำสีเทาครั้งนึงแล้วรู้สึกว่าไม่ทำอีกแล้วเพราะรู้สึกว่าไม่เข้ากับหน้าตัวเอง
แกเหรอ สีบอลเทา
หน้ามันดูโตอ่ะ ไปละ แก้วแม่พี่พีทให้ค่ะ ซื้อมาจากจีน
น่ารักเนาะ
อันนี้เขามีไว้ทำอะไรไม่รู้ ให้ไม่ลื่นหล่นมั้ง
ให้เราจับนั่น ว่าเป็นหัวมันไงเห็นปะ
พรุ่งนี้น่าจะมาไลฟ์เล่น